สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์อาเซียน Mitsubishi Electric Cup EP ที่ 4 แล้วครับผม ซึ่ง EP นี้ก็จะเป็นรอบแบ่งกลุ่มครั้งสุดท้ายแล้วล่ะครับ หลังจากเนี้ยเราจะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์กันแล้วนะ ก็ภาวนาครับให้ทีมชาติไทยสามารถเข้าไปสู่รอบชิงเพื่อป้องกันแชมป์ในคอนเทนต์ของเราให้ได้เนาะถึงแม้ว่าในความจริงทีมชาติไทยจะไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้แพ้ทีมชาติเวียดนามไปเนาะไม่เป็นไรครับคอนเทนต์ของเราก็ยังอยู่ล่ะครับและแอดก็ภาวนาให้เวียดนามเนี่ยมาเจอกับเราให้ได้นะในรอบชิงชนะเลิศในคอนเทนต์ของเราแอดรับรองได้ว่าเดือดแน่นอนล่ะครับและแอดจะพยายามให้ทีมชาติไทยเนี่ยคว้าแชมป์ให้ได้ครับตอนนี้มันเต็มไปด้วยความอยากแก้แค้นให้ได้แหละนะมาครับมาดูใน EP นี้กันครับเราต้องเจอกับทีมชาติกัมพูชาเนาะซึ่งนัดแรกที่เราไปเยือนเขามาเนี่ยกัมพูชาเขาแบ่งแต้มเราไปได้นะแล้วเป็นทีมชาติแรกที่สามารถยิงประตูเราได้แต่ว่าตอนเนี้ยเขาต้องมาเยือนเราที่ราชมังคลากีฬาสถานกันบ้างล่ะครับมาดูกันว่าเกมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เกมแอดจะพามาดูคะแนนของกลุ่มเรากันหน่อยครับซึ่งตอนนี้ทีมชาติไทยยังเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับมี9คะแนนชนะ2เสมอ3ยังไม่แพ้ให้กับทีมชาติใดในรอบแบ่งกลุ่มนะยิงไป4เสีย1เท่านั้นครับในขณะที่รองจ่าฝูงครับยังเป็นทีมชาติสิงคโปร์เนาะชนะ2เสมอ2แพ้1ก็ยังเป็นรองจ่าฝูงอยู่ตามเราเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นแล้วก็อันดับ3เป็นทีมชาติมาเลเซียครับชนะ2เสมอ0แล้วก็แพ้3ครับซึ่ง3ทีมชาติเนี่ยก็ยังมีโอกาสเข้ารอบนะถ้าเราแพ้เนี่ยมาเลเซียก็ยังมีโอกาสที่จะแซงเป็นจ่าฝูงได้เหมือนกันนะและก็สิงคโปร์ก็มีโอกาสที่จะแซงเป็นจ่าฝูงได้เหมือนกันแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยหมดโอกาสเข้ารอบ 100% แล้วครับในขณะที่อีกหนึ่งกลุ่มครับจ่าฝูงก็คืออินโดนีเซียเนาะแล้วก็รองจ่าฝูงคือฟิลิปปินส์และเวียดนามซึ่งคะแนนรองจ่าฝูงกับจ่าฝูงเนี่ยห่างกันเพียง1คะแนนเท่านั้นโอ้โหถือว่า3ทีมชาติเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบทั้งหมดเลยนะก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปล่ะครับแต่ว่าแอดเนี่ยแอบเอาใจช่วยเวียดนามนะแอบเอาใจช่วยด้วยเหตุผลที่ว่าอยากไปชิงด้วยครับอยากเจอแหละครับอยากเจอจริงๆนะอยากเจอจริงๆเวียดนามเนี่ยมาเจอกันให้ได้แล้วกันเนาะสำหรับรอบชิงมาดูอันดับดาวซันโวกันหน่อยล่ะครับดาวซันโวก็ตามนี้เลยนะแพทริกกุตับสันของเรายิงไป2ประตูก็ตามอันดับท็อปดาวซันโวของฟิลิปปินส์เขาเนี่ยถึง3ประตูนะก็ภาวนาครับให้ยิงต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะคว้าตำแหน่งดาวซันโวให้ได้ล่ะครับแล้วก็ top assist ก็ตามนี้เดี๋ยวท้าย EP เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีแล้วกันนะมาครับว่าแล้วก็เข้าสู่การแข่งขันในนัดแรกของ EP ที่ 4 เลยล่ะครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติกัมพูชาล่ะครับโอ้โหชุดของเขามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเราเหมือนกันนะแอดมองว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวในบ้านของเราเราใช้สีแดงก็ได้ล่ะครับสีแดงแรงฤทธิ์ในราชมังคลากีฬาสถานนะมาดูในเรื่องของแผนการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับผู้รักษาประตูวันนี้โอ้โห แทบจะไม่ฟิตกันหมดเลยนะทั้งกำพลทั้งปฏิวัติแต่ว่ากรกฎเนี่ยมีอาการฟิตอยู่นะครับแต่แอดอ่ะไม่กล้าที่จะ rotation จริงๆนะเพราะว่าปฏิวัติเนี่ยเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยืนหนึ่งมาตลอดนะสำหรับทีมชาติไทยช่วงนี้แอดก็ใช้ปฏิวัติไปก่อนละกันเซตเซนเตอร์ครับก็ใช้เป็นพรรษาเหมวิบูลย์คู่กับโจนาธานเข็มดีเนาะแล้วก็แบ็คขวาครับวันนี้เลือกใช้เป็นนิโคลัสมิเคลสันละกันนะความฟิตใช้ได้ครับในส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยแอดจะเลือกใช้เป็นอภิสิทธิ์โสรดามายืนแล้วกันนะเพราะว่าทิตาธรไม่ฟิตล่ะครับในส่วนแดนกลางครับวันนี้ใช้เป็นพีระดลคู่กับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์แล้วกันเนาะแล้วก็กองกลางตัวรุกเนี่ยวันนี้แอดให้โอกาสไปที่วรชิตไปก่อนละกันเพราะว่าเบนจามินเดวิดเนี่ยไม่ฟิตเนาะปีกซ้ายสุภโชคปีกขวาสุพนัทแล้วก็กองหน้าตัวเป้าใช้เป็นพาติกกุตับสาระครับสำหรับเกมวันนี้ในเกมเจอกับทีมชาติกัมพูชาก็ไม่ได้ rotation เยอะนะเพราะว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดละครับเพื่อที่จะเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มละเนาะมาครับเข้าสู่รายการการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพรอบแบ่งกลุ่มในการเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติกัมพูชาล่ะครับ Let's go นี้มากันที่ราชมังคลากีฬาสถานล่ะครับบ้านของเราในการเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติกัมพูชาครับในรอบแบ่งกลุ่มครับ เข้าสู่การแข่งขันใน รายการอาเซียนคัพอีกหนึ่งนัดล่ะครับยังอยู่ในบรรยากาศของอาเซียนคัพนะ แฟนบอลมาเต็มสนามล่ะครับโอ้โหถือว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะคึกคักเลยนะสำหรับการทำคอนเทนต์ทีมชาติแต่ละครั้งเนี่ยแอดค่อนข้างที่จะชอบนะ มาดู line up กันหน่อยละครับวันนี้ก็ยึด 11 ตัวจริงครับที่ใช้มาตลอดนะแต่ว่าก็มีอาการ rotation กันบ้างล่ะครับมีอภิสิทธิ์โสรดามีวรชิตเนาะที่ลงมาเป็นตัวจริง ซึ่งทีมชาติกัมพูชาเนี่ยวันนี้เขาก็มาเต็มเหมือนกันครับคำที่พูดว่ามาเต็มก็คือโอนสัญชาติมาเต็มแหละครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะเกิดอะไรขึ้นและจะจบอย่างไรทีมชาติไทยจะไปเจอรอบรองกับใครล่ะครับมาดูกันเกมนี้รู้แน่นอนครับ มาครับเกมเริ่มครับ ไวเดอร์เชอร์ครับให้มา มิเกลสัน สุพนัทครับ สุพนัทโยกหนีมาได้สวยครับหนีมา1และกระชากหนีอีก2ครับไปแล้วครับเร่งด้วยความเร็วแต่เขาเตะจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับสุพนัทด้านในมีกุตับสันนะครอสมาที่พัตติกุตับสันมงติดเซฟเหรอครับ เป็นโอกาสท้ายแรกของทีมชาติไทยครับยังได้อยู่นะมงโอ้โหเหมือนจะโดนชนนะครับจังหวะนี้เป็นบอลของทีมชาติกัมพูชาโต้กับ คูลิบาลี่นะให้มาเทเลอร์มาแล้วครับมาเป็นแผลเหมือนกันครับจังหวะนี้จ่ายอภิสิทธิ์โสรดาดักได้คืนมาที่ปฏิวัติครับตั้งเกมกันใหม่ แต่ยังมีครับฝั่งขวามิเกลสันเติมมาช่วย มิเกลสันไปด้วยความเร็วด้านในมีแล้วครับคอร์สได้นะแล้วสุพนัทมงไม่เข้า โอกาสมง2ครั้งของทีมชาติไทยครับ10 นาทีนี่มีโอกาสอย่างต่อเนื่องเลยครับเกมขึ้นทางฝั่งขวาอย่างต่อเนื่องครับมิเกลสันครับเปิดเข้าไปแล้วเป็นโอ้โหมงเน่งๆไม่เข้ากรอบแล้วครับเสียดายเลยครับสำหรับสุพนัทเหมือนตา สุพนัทฝากมาที่วิลเลียมไวเดอร์เชอร์ให้มาที่วรชิตคอร์สออกไปที่สุภโชคสารชาติครับ รออยู่แล้วครับโอ้โห โดนเตะแล้วครับจังหวะนี้กรรมการไม่เป่าครับโดนที่บอลเปิดมายังโดนดักได้ยังเป็นบอลทีมชาติไทยครับไวเดอร์เชอร์หนีมาได้ ให้มาที่สุพนัทเหมือนจะเห็นแล้วครับช่องนี้แพทริกกุตับสันจิ้ม เข้าแล้วครับนึกว่าติดเซฟครับเอาจนได้ครับ นาทีที่15ครับได้ประตูขึ้นนำไปแล้วสำหรับทีมชาติไทยจากแพทริกกุตับสันล่ะครับ โอ้เป็นแอสซิสต์ของสุพนัทเหมือนตาด้วยนะ โอ้โหสุดยอดครับประตูนี้ของทีมชาติไทยได้เร็วล่ะครับ เห็นแล้วครับสุพนัทเห็นช่องที่แพทริกเนี่ยวิ่งหาช่องล่ะครับดูครับไวเดเชอร์พลิกมาแล้วให้สุพนัทนะเนี่ยยกมือขอแล้วครับแล้วยกมามีพื้นที่ล่ะครับจิ้มทันทีแบบไม่จับล่ะครับ โอ้โหถือว่ามีความเข้าใจเกมกันล่ะครับเข้าขาเป็นอย่างดีนะบรรจงคอร์สให้เลยครับสำหรับสุพนัทเหมือนตา นี่ครับไม่ต้องจับหรอกครับโอ้โหมันโดนต้นขาของผู้รักษาประตูกัมพูชาด้วยนะแต่ว่ามันยังดีที่เข้ากรอบแหละครับเป็นประตูของกูตับสันแล้วครับ มาครับได้ประตูนำเร็วเลยนะสำหรับทีมชาติไทยดูเกมกันต่อเลยครับ กองเชียร์ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยนะวันนี้สำหรับทีมชาติไทย โสดาวิทว่าอย่างไรครับอภิสิทธิ์วันนี้ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีนะตัดเกมฝั่งขวาของกัมพูชาได้เบ็ดเสร็จแล้วคอร์สเข้ามาก็ไม่มีอะไรแล้วครับจนทันดักได้แล้วก็สวนขึ้นมา สุภโชคมงตั้งไม่ถึงวรชิต เป็นบอลของกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ให้ไปที่โอกาวา เทเลอร์ออกไปที่โซดาวิทครับ จะตัดมาตรงกลางให้คูลิบารี่ยิงเอ้าเรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ตีเสมอได้เฉยเลยครับเป็นคูลิบารี่แล้วกองหน้าโอนสัญชาติของกัมพูชาเขานะ ต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ คือจังหวะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะชิงกันไปชิงกันมาหลุดมาถึงแล้วยิงเร็วโอ้โห ปฏิวัติ วันนี้แกไม่ฟิตด้วยนะแล้วยืนตำแหน่งเหมือนจะโดนบ้างล่ะครับเปิดมุมเยอะซะเหลือเกินนะจังหวะนี้ โอ้โหมาพลาดท่าเสียประตูให้กัมพูชาแล้วครับโอ้ไม่ฉลับด้วยนะยิง หนีมือเลยครับปัดไม่ได้จังหวะนี้พลาดแล้วครับไม่เป็นไรครับมีเวลาอีกเยอะครับมาชมเกมกันต่อเลย เข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วครับเปิดมาก็ติดครับวรชิตเป็นบอลของกัมพูชาดักได้ ทดเพียง1นาทีเท่านั้นครับ เป็นบอลของกัมพูชาครับให้มาที่โอกาวะจังหวะนี้ปองบอลแล้วครับจังหวะนี้ คือหลังไปเป็นเทเลอร์โอ้โหกรรมการครับทำไมทดนานจัง แล้วเปิดขึ้นมาก็เป่าจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์1-1แล้วครับโอ้โหไม่น่าพลาดเลยนะลูกตีเสมอของคูลิเบลี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูครึ่งหลังกันครับว่าเกมนี้จะจบอย่างไรนะ มาชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ หล่นมาที่โอกาวะขวางได้ไวเดอร์เชอร์วรชิต เอาจังหวะนี้เขาพลาดครับกุตับสันไปแย่งมาได้แล้วจังหวะนี้กุตับสันขอกดด้วยขวาก็ไม่เข้า เปิดขึ้นมาครับ พรรษาดวลกับคูลิบารี่ครับล้นมาถึงพีระดลให้มาวรชิตเอาแล้วเหมือนเห็นช่องจังหวะนี้กุตับสันหลุดมาแล้วแพทริกกุตับสันกดด้วยขวาติดเซฟแล้วครับโอ้โห จังหวะนี้ผู้รักษาประตูของกัมพูชาเซฟไว้ได้ครับ เป็นจังหวะแทงทะลุช่องของวรชิตให้แพทริกกุตับสันแล้วครับแข็งแรงกว่านะเบียดไม่ลงครับแล้วกดด้วยขวาโอ้โหเขาปัดไปได้นะยิงไม่ค่อยหนีมือเท่าไหร่ เป็นเตะมุมของทีมชาติไทยครับที่สุภโชค เปิดมาเป็นไม่ได้มงและมิเคลสันแถว2ขอกดด้วยขวาเรียบร้อยครับ โอ้โหประตูนี้ของ นิโคลัสมิเคลสันครับ โอ้โหแทบจะเป็น Goal of the Talent ได้เลยครับ ยิงสวยมาก เนี่ยเขามงเคลียร์มาเข้าทางจับแล้วกดเต็มข้อครับโอ้โหแรงจริงๆครับลูกนี้ นี่แหละครับเอาจนได้ครับสำหรับทีมชาติไทย โอ้โหเคลียร์ไม่พ้นนะโอ้โหมุมนี้น่าจะเห็นชัดครับจับหนึ่งจังหวะแล้วกดโอ้โหบอลมาแรงมากครับ เป็นประตูสุดสวยเลยครับ สำหรับนิโคลัสมิเกลสันนะ ได้ประตูขึ้นนำแล้วสำหรับทีมชาติไทย มาครับชมเกมกันต่อเลยครับ สุพนัท ตรงกลางมีกุตับสันรออยู่กุตับสันให้มาที่พีระดลฝั่งซ้ายมีสุภโชครออยู่เหมือนกันสุภโชคตัดเข้าในสุภโชคขอปั่นด้วยขวาไม่เข้า ก็พยายามหาโอกาสแบบนี้ให้สุภโชคแหละครับเพราะว่าแกเนี่ยเป็นคนที่ยิงไกลได้ดีนะและจังหวะเนี่ยดูครับเกือบเข้านะครับใกล้เคียงมากครับปั่นโอ้โหนิดเดียวแหละครับสำหรับสุภโชคเกือบบวกสกอร์ให้กับตัวเองได้นะ ปองมาถึงคูลิบารี่คูลิบารี่โอ้โหยิงเร็วครับโซดาวิทติดบล็อกโจนาธาน โอกาสเขามีบ้างเหมือนกันนะสำหรับกัมพูชาเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับทีมชาติกัมพูชาเนี่ยเล่นคอนเทนต์นี้มาเนี่ยเราเสีย2ประตูเราเสียให้กัมพูชาทั้ง2ประตูเลยนะ แล้วมีการเปลี่ยนตัวเพิ่มเติมครับเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายเข้ามาแทนวรชิตเนาะแล้วก็มีอัครพงษ์ล่ะครับลงมา แทนวิลเลียมไวเดอร์เชอร์และจังหวะนี้เป็นของกัมพูชาครับต้องระวังนะ เอาติดสุภโชคแต่ยังได้อยู่ ตอกส้นครับจังหวะนี้โซดาวิทโยกสุภโชคจะไปแย่งยังได้อยู่ต้องลุมเตะล้มลงไปกรรมการไม่ว่าพีระดลเบิร์นมาสุภโชค สุภโชคไปแล้วล่ะครับมีเพื่อนทำทางกุทับสัน กุทับสันพลิกและจิ้มจังหวะนี้ยังได้ครับกุทับสันครับกุทับสันด้านในมียกมือกุทับสันไปสุดเส้นแล้วเลือกที่จะตบมาไม่ถึงแล้วจังหวะนี้ โดนขวางไว้ได้เป็นบอลของกัมพูชา ให้มาเนโต้ฝั่งซ้ายไหลมาจังหวะนี้พรรษาดวลกับคูลีบาลี่แหละครับยังเร็วนะ เหลี่ยมดีกว่าแล้วก็เคลียร์มาถึงสุภโชคด้วยแล้วยังหวะนี้สุภโชคยกมาจะให้กุตับสันมงดักได้เอาบอลเข้าทางธีรศักดิ์ตัดเข้าในจังหวะนี้โดนขวาแล้วครับ เป็นบอลของกัมพูชานาทีที่82ครับ โจนาธานดักได้พีระดล โดนเตะเอากรรมการไม่เป่าเหลือจะเชื่อครับ เป็นบอลของกัมพูชาที่เนโต้ครับอัครพงศ์วิ่งหน่อยลูกจังหวะนี้แย่งจนได้แหละครับดักได้สวยมาก มิเกลสัน ให้มาที่พรรษา พีระดล ให้มาที่ธีรศักดิ์ ขอไปเองละกันครับเจ้านี้ กุตับสัน บังอยู่ให้มากุตับสันโอ้โห โดนช้าจังหวะนี้เขาเล่นบอลหนักแล้วนะจากกัมพูชาเนี่ย ส่วนนี้เนโต้ให้มาคูลิบารี่จ่ายช่องนี้โล่งเหมือนกันล่ะครับโซดาวิทดวลกับพิสิทธิ์แล้วเปิดเข้ามาพรรษามงทิ้งออกไปก่อนเป็นเตะมุมของกัมพูชาครับ เกมนี้ทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีครับแล้วจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะของกัมพูชาครับเตะมุม เปิดเข้ามา มิเกลสันมงดาออกไปแถว2ยังมีครับต้องระวังนะจังหวะนี้อัครพงษ์ลงมาก็เล่นได้ดีมากและให้โจนาธานให้ธีรศักดิ์จะโต้กลับสำหรับทีมชาติไทยธีรศักดิ์ออกไปที่มิเกลสันโดนเตะอีกแล้วแต่ว่ายังมีครับมิเกลสันมาเรื่อยๆมีเพื่อนยกมือให้มากุตับสันรอเพื่อนให้มาถึงครับสุพนัทโอ้โหเขายังยืดขามาได้แต่ธีรศักดิ์ยังได้อยู่ธีรศักดิ์โยกธีรศักดิ์มาเรื่อยๆธีรศักดิ์ขอมาก่อนจังหวะนี้ก็โดนหลุมแหละครับ แล้วก็กรรมการเป่าจบครับสำหรับเกมนี้เป็นทีมชาติไทยแหละครับ คว้าชัยชนะแล้วก็คว้าแชมป์กลุ่มเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปแหละครับชนะกัมพูชาที่บ้านของตัวเอง2-1นะครับ ถือว่าโชว์ฟอร์มได้สวยหรูนะเกมนี้เราไร้พ่ายนะครับรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเรายังไม่แพ้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นการเข้ารอบที่สวยหรูสำหรับทีมชาติไทยไปดูครับว่า เราจะได้เจอกับทีมชาติใดในรอบรองชนะเลิศนะ Man of the Match วันนี้เขาให้ไปที่แพทริกกุตับสันแล้วครับไปลุยกันต่อครับผลการแข่งขันคู่อื่นๆก็ตามนี้เลยครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเนาะสิงคโปร์ครับชนะมาเลเซียได้ 2-0 หมายความว่าทีมที่เข้ารอบต่อไปก็คือสำหรับกลุ่มเรานะเป็นทีมชาติไทยและทีมชาติสิงคโปร์ครับในส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเนี่ยทีมชาติเวียดนามเสมอลาวแล้วก็ทีมชาติฟิลิปปินส์สามารถชนะอินโดได้เนี่ยน่าจะเป็นฟิลิปปินส์กับเวียดนามนะเข้าสู่รอบต่อไปไปดูกันครับรอบแบ่งกลุ่มคะแนนตามนี้เลยครับทีมชาติไทยเป็นจ่าฝูงเนาะเข้าสู่รอบต่อไปด้วยการเป็นอันดับ1ของกลุ่มครับแล้วก็สิงคโปร์เนาะอันดับ2แล้วก็มาเลเซียกับกัมพูชาก็ตกรอบไปในส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเนี่ยอ้าวแบบนี้ครับเรามีโอกาสที่จะไม่ได้เจอกับเวียดนามนะเพราะว่าเขาตกรอบแล้วก็โอ้โหเสียดายมากๆครับแอดเดียอยากจะแก้แค้นมากๆเลยนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้เพราะว่า ลูกได้เสียเนี่ยเขาเป็นรองอินโดนีเซียนะเขาไปพลาดเสมอลาวด้วยแหละ กลายเป็นว่าฟิลิปปินส์กับอินโดเนี่ยก็สู่รอบต่อไปแหละครับ โอ้โห เสียดายไม่ได้เจอเวียดนามแล้วล่ะครับ กลายเป็นว่าทีมชาติไทยครับต้องไปเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ล่ะครับ อันดับ 2 ของอีก 1 กลุ่มนะ นี่คือตารางรอบน็อกเอาท์นะ แต่ว่าแอดก็แปลกใจเหมือนกันนะทำไมเขาไม่ให้เราไปเจออันดับ 2 นะ ซึ่งอันดับ 2 ของอีก 1 กลุ่มก็คืออินโดนีเซียแต่ว่าเขาให้อันดับ 1 มาเจอกันเองล่ะครับ อันดับ 1 ของกลุ่ม A ก็คือทีมชาติไทย แล้วก็อันดับ 1 ของกลุ่ม B ก็คือทีมชาติฟิลิปปินส์มาเจอกันเองล่ะครับ ถ้าตามความเป็นจริงเนี่ยเราต้องไปเจออันดับ 2 นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามันเป็นการแข่งขันในเกมแล้วเนาะ เราก็ไม่สามารถไปปรับอะไรได้เยอะล่ะครับ ไม่เป็นไร เจอฟิลิปปินส์ก็น่าจะมันเหมือนกันเนาะ แล้วก็อีก 1 คู่ล่ะครับ อันดับ 2 ไปเจอกันครับ อินโดนีเซียกับสิงคโปร์ครับ มาดูกันว่าทีมชาติใดจะเข้าสู่รอบต่อไปล่ะครับ โอ้โห แอดมองว่าสนุกแน่นอน แต่มันน่าเสียดายตรงที่เราไม่ได้เจอกับเวียดนามล่ะนะ ถ้าเจอเวียดนามเนี่ยบอกเลยครับแอดจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มาครับ มาเข้าสู่การแข่งขันนัดที่ 2 ของ EP นี้ครับ เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่ 1 ในการเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วครับ ไปเข้าสู่การแข่งขันกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ และการเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยแอดบอกเลยว่ามันไม่ง่ายแน่นอนนะ วันนี้เขามาเยือนเราครับ แต่ว่าชุดเยือนของเขามันก็สีคล้ายของเราแต่มาในชุดนี่แหละ ชุดเหย้าของเขาสีต่างกันดี มาดูในเรื่องของแผนการแข่งขันกันเลยดีกว่าล่ะครับ สังเกตได้เลยนะเซตนักเตะของฟิลิปปินส์เนี่ย stat สูงๆเยอะเหมือนกันและหน้าเหมือนกันเยอะครับ เพราะว่านักเตะฟิลิปปินส์เนี่ยมาเล่นที่ประเทศไทยกันเยอะนะ จัดเซต 11 นักเตะตัวจริงกันแต่โอ้โหมาดูความฟิตแล้วก็มีหลายคนที่น่าเป็นห่วงครับ อย่างมิเกลสันเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยฟิตแอดจะให้เป็นสุพนันลงมาแล้วกันนะ ในส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยอภิสิทธิ์โสรดาก็ไม่ฟิตเฉลิมศักดิ์ก็ไม่ฟิตโอ้เยอะเลยครับแล้วพีระดลก็เจ็บโอ้โหวันนี้กัปตันทีมของเราพีระดลเจ็บแล้วครับโอ้ประสบปัญหาแล้วสำหรับทีมชาติไทยในเกมวันนี้พรรษาไม่ฟิตตัวสำรองอย่างเฉลิมศักดิ์ก็ไม่ฟิตก็คงต้องใช้เป็นพรรษาไปก่อนแล้วกันเนาะโอ้โหถือว่ามีปัญหาเหมือนกันนะโอเคมาดูกองกลางกันบ้างครับวันนี้แอดจะใช้เป็นอัครพงษ์แล้วกันเนาะแต่ก็มีวีระเทพ backup อยู่แต่วันนี้ให้โอกาสอัครพงษ์ภูมิเศษลงคู่กับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์แล้วครับในส่วนกองกลางตัวรุกเนี่ยโอ้โหอยากจะใช้เป็นเบนจามินเดวิสจริงๆนะแต่ว่าเขาไม่ฟิตเหรอครับโอ้โหความฟิตหดหายกันไปเยอะเหมือนกันนะในรอบรองวันนี้ของทีมชาติไทยแต่ไม่เป็นไรครับใช้เซตนี้ก็ได้เนาะปีกขวาสุพนัทปีกซ้ายสุภโชคครับโอ้โหสองพี่น้องฟิตกันตลอดแล้วครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีรวมถึงแพทริกกุตับสันวันนี้ก็ฟิตแหละครับใช้เป็นตัวจริงทันทีครับเกมวันนี้เซต 11 นักเตะตัวจริงที่แอดจะใช้เจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์นัดแรกในรอบรองชนะเลิศแอดใช้นักเตะเซตนี้เลยนะในส่วนปอกแขนกัปตันทีมพีระดลไม่ได้ลงวันนี้ให้ไปที่พรรษาเหมวิบูลย์แล้วกันเนาะมาครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกสำหรับรายการอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพในการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติฟิลิปปินส์แหละครับ Let's go มาเข้าสู่รอบรองชนะเลิศกันแล้วครับที่ผ่านมาเราสามารถฝ่าฟันรอบแบ่งกลุ่มจนมาเป็นแชมป์กลุ่มครับและมาเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศครับซึ่งนัดแรกเนี่ย เราเล่นที่บ้านของเราก่อนนะครับ ต้อนรับการมาเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ล่ะครับ วันนี้เนี่ยมีนักเตะไม่ฟิตเยอะเหมือนกันล่ะครับโอ้โหถือว่าเป็นที่น่าหวั่นใจเหมือนกันนะและฟิลิปปินส์วันนี้เขาก็มาจัดเต็มเหมือนกันล่ะครับ มาวันนี้ครับมีตัว rotation เยอะเหมือนกันนะมีอัครพงษ์นี่แหละที่ได้ลงมาครับแล้วก็มีวรชิตเนาะได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าเบนเดวิดไม่ฟิตแล้วก็มีทิตาธรแหละครับลงมาเป็นแบ็กซ้ายแต่ว่าวันนี้เราได้เล่นที่บ้านของเราก่อนเราก็ต้องพยายาม กุมความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดล่ะครับ มาครับเกมเริ่มครับ โมนิส ครอสมา จังหวะนี้ ลีเนเลสครับคอสมาสุปโชคครับลงมาช่วยเกมแล้วครับมงดักได้แต่จังหวะนี้อัครพงษ์ช้าล่ะครับให้มาจังหวะนี้พักแล้วยิงโอ้โห ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับสำหรับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับกายโยโซ่ครับ นาทีที่7เท่านั้นครับได้ประตูเร็วเลยครับ โอ้โหชัดเจนครับทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือว่าในคอนเทนต์เนี่ยมีอาการรั่วในเกมรับให้เห็นแหละครับและปฏิวัติช่วงหลังเนี่ยตรงเป็นตรงเหมือนกันนะ มาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้สุภโชคดักได้แต่แดนกานี่แหละครับโอ้โห cover จังหวะกันพลาดนะทั้งไวเดอร์เชอร์แล้วก็อัครพงษ์แล้วมีโอกาสให้เขาได้กดจังหวะนี้ก็เหน่งๆเลยครับ เป็นงานยากอีกแล้วครับเนี่ยพลาดแล้วจังหวะนี้ให้เขาเก็บตกจังหวะที่2ได้นะจับ1จังหวะแล้วโจนาธานก็เอาไม่อยู่แล้วครับโอ้โหให้เขาได้กดเต็มข้อแบบนี้ก็ ยากที่ปฏิเสธแล้วครับไม่เป็นไรครับถือว่ายังพอมีเวลาให้ทีมชาติไทยได้ลุยต่อครับมาชมเกมกันต่อเลย อากิโนโด โอ้ยโดน ไวเดอร์เชอร์เตะแล้วครับช้าไปหน่อยนะสำหรับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์จังหวะนี้ อากิโนโดครับจังหวะนี้ก็จ่ายบอลไปแล้วครับเตะโอ้โหกิ้งเลยครับจังหวะนี้ล้มลงไป อากิโนโดคอสขึ้นมา โอ้โหพรรษาไปหม่งอะไรท่านั้นล่ะครับจังหวะนี้เสียบอลแต่ว่าอัครพงษ์ครับดักได้และเป็นโต้กลับของทีมชาติไทยสุภโชคมีกุตับสันผายมือขอดวลกับลีเนเลสโอ้โห ลีเนเลสครับเหลี่ยมเขาดีกว่าครับไม่งั้นนี่หลุดเลยนะแต่คอสมาจังหวะนี้สุพนันก็ดักได้ไวเดอร์เชอร์โอ้โหวันนี้ไวเดอร์เชอร์พลาด ให้เห็นเหมือนกันนะวรชิตครับแทงมา พิงอยู่แล้วพลิกครับกุตับสันจะจ่ายจังหวะนี้ก็โดนเสียบขวางไปได้ ให้มาเป็นบอลของทีมชาติฟิลิปปินส์ครับเซตกันหลังบ้านครับอากิโนโดได้ประตูนำแล้วเนี่ยเขา อ่อนเกมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเราเนี่ยต้องเร่งติดประตูตีเสมอให้ได้นะครับ ฝากไปที่สุพนัทครับ สุพนัทให้ไปตรงกลางที่วรชิตเหมือนจะเห็นเพื่อนโล่งครับสุภโชค ยกมาแล้ว ทิตาธรเติมมาแล้วครับจังหวะนี้ทิตาธรตัดหนีอากินาโดมาได้สวยแล้วดีดจังหวะนี้ติดบล็อกแต่เข้าทางวรชิตกดด้วยซ้ายติดเซฟแพทริกเดโต้แล้วครับ โอ้เสียดายจังหวะนี้ กรรมการเป่าจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ที่ฟิลิปปินส์ขึ้นนำเจ้าบ้านอย่างทีมชาติไทย1-0แล้วครับโอ้โหได้ประตูนำเร็วเลยนะไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวไปชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ คาริโน ให้มาตรงกลางที่กาโยโซครับ โอ้โหจ่ายมาที่โมนิสถึงด้วยครับและตัดเข้าในแล้วยิงจังหวะนี้หลุดกรอบแล้วครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งจังหวะของฟิลิปปินส์ที่ได้ลุ้นประตูครับ โอ้โหขึ้นมาจากแดนตัวเองเลยนะการเซนบอลจากฟิลิปปินส์จังหวะนี้ครับเนี่ยครับธีราทรครับไม่ทันละครับตบเข้ามาแล้วหวดก็ยิงออกไปเองนะจังหวะนี้และเปิดขึ้นมาบอยเดอร์เชอร์ครับเก็บได้เป็นของทีมชาติไทยบ้างครับโอ้โหนาน นานทีจะแย่งบอลจากเขาได้นะถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย แต่โดนเตะจังหวะนี้กรรมการเล่นต่อครับสุพนัทไม่มีเพื่อนเติมก็ต้องวนรอเพื่อนแล้วมาละครับสุพนันด้านในเนี่ยสีขาวเต็มไปหมดแต่ก็ต้องลองเสี่ยงที่แพทริกกุตับสันเรียบร้อยครับ มันต้องแบบนี้ครับ โอ้โหต้องใช้ทีเด็ดของตัวเองให้ได้นะสำหรับกุตับสันครับ โอ้โหโดนเตะแล้วครับรอเพื่อนครับสำหรับสุพนัท และสุพนันมาได้ถูกที่ถูกเวลาครับคอสมาแม่นมากครับโอ้โหมงชนิดที่ว่าแพทริกเดโต้ไม่ต้องเซฟครับมงเบียดเสาเข้าเลยครับ ไม่ต้องเซฟจริงๆครับแล้วโอ้โหต้องชมการเปิดของสุพนันนะโฟกัสเข้าจริงๆแหละครับแล้วเป็นลูกถนัดของกุตับสันแหละครับลูกแบบเนี้ยเต็มเต็มหัวเลยครับ100 เต็ม 100แล้วครับคะแนนการหม่งจังหวะนี้แล้วโอ้โห เปลี่ยนเสกสรรกับธีรศักดิ์เผยพิมายมาแล้วครับ น่าจะไม่ พอแล้วสำหรับทีมชาติไทยก็น่าจะหวังประตูเพิ่มแหละครับมาชมเกมกันต่อหลังจากนี้น่าจะสนุกแหละครับนาทีที่75 อาโยโซโดนลุม2คนก็แย่งมาได้ครับเสกสรร แทงมาอัครพงษ์ให้กุตับสันเอาได้ครับจังหวะนี้กุตับสันให้สุพนัท จะยกให้กุตับสันก็โดนขวางได้แต่ลิ้นได้เลยโอ้โหมงจังหวะนี้ดีครับเดโต้คว้าไม่ได้โอ้โหแล้วแกเปิดแม่นด้วยนะ เป็นบอลฟิลิปปินส์เล่นต่อได้เลยครับและจังหวะนี้ ไอมากาโยโซโอ้โหมาแล้วครับเกมรุกน่ากลัวนะครับคอสมาจังหวะนี้สุพนัทมงคืนโอ้โห เสียวเหมือนกันครับทดเวลา1นาทีครับมาดูกันจะได้ประตูหรือเปล่าแต่เปิดมาโอ้โหเปิดแรงไปอีกแล้วครับ เป็นทุ่มของฟิลิปปินส์ครับ ทุ่มมาคาริโน ให้มาที่ลีเนเลสทด1นาทีเท่านั้นแล้วก็เป่าจบเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่บ้านของเราครับ โอ้โหเป็นการเปิดบ้านเสมอกับฟิลิปปินส์ 1-1 แล้วครับและนัดที่ 2 เราต้องบุกไปเยือนเขาเลยครับมาดูกันว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่าสำหรับทีมชาติไทยโอ้ถือว่าเกมเนี่ยสูสีกันมากเลยครับแล้วเขาให้ Man of the Match ไปที่นักเตะของฟิลิปปินส์นะกาโยโซ่ล่ะผู้ยิงประตูขึ้นนำทีมชาติไทยไปก่อนแต่เราเนี่ยยังได้กุตับสันนี่แหละมาโหม่งตีเสมอได้แล้วครับไม่เป็นไรครับนัดที่ 2 ไปเล่นที่บ้านฟิลิปปินส์มาดูกันว่าทีมชาติใดจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศล่ะครับ ผลอีกหนึ่งคู่ครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับเป็นทีมชาติสิงคโปร์ครับบุกไปชนะทีมชาติอินโดนีเซียได้1-0นะไม่รู้หรอกครับว่าชาติใดจะได้เข้าสู่รอบต่อไปเนาะเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันต้องเล่น2นัดแหละครับโอ้โหถือว่าการแข่งขันอาเซียนคัพเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะสามารถได้แชมป์ได้ง่ายๆนะแต่ละนัดที่ผ่านมาเนี่ยสูสีทุกนัดเลยนะสำหรับทีมชาติไทยที่เล่นมาเนี่ยสนุกละครับรายการนี้เล่นทีไรสนุกทุกทีเลยนะไปลุยกันต่อครับนี่แหละครับนัดที่2ครับต้องบุกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์แหละครับแต่ว่าแอดต้องขออนุญาตจบคอนเทนต์อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ EP ที่ 4 จบที่นัดแรกที่เสมอกับฟิลิปปินส์ไปก่อนละกันเดี๋ยวเรามาดูกันใน EP ต่อไปว่าทีมชาติไทยจะสามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะจบด้วยรอบรองชนะเลิศล่ะครับโอ้โหแล้วเกมต่อไปเนี่ยเป็นงานยากด้วยครับต้องไปเยือนฟิลิปปินส์เนาะแต่ไม่เป็นไรครับแอดมีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมบวกด้วยความตั้งใจที่จะทำให้ทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ไม่ได้เนาะถึงแม้ว่าความจริงเราทำไม่ได้เนาะแต่ว่าในคอนเทนต์ของแอดเนี่ยแอดจะพยายามทำให้ได้แล้วครับสำหรับ EP นี้แอดก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก่อนจากครับไม่ขออะไรมากครับเริ่มต้นปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่กับแอดต่อไปเรื่อยๆเนาะฝากให้เพื่อนๆเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากให้กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยเนาะถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับแอดได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปแล้วครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ที่แอดได้ลงในช่องนี้แหละครับสำหรับ EP นี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในการบุกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์แหละครับสวัสดีครับ